สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ กินหัวอาหารค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีกี่ตัวเนี่ย ตัวดำ1 2 3 4 5 ตัวสีดำ5แมวสามสีมี5ตัวค่ะ ที่มากินข้าวตอนนี้ค่ะ ที่มากินหัวอาหาร กินอาหารนั่นแหละ กินเลยลูก กินเลยครับ กินเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ หนูอย่าไปกวนพี่เขาลูก พี่เขาก็จะกินหัวอาหาร กินเลยค่ะ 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 หัวอาหารลูกกินได้ กินเลยค่ะ แน่อย่าไปตีพี่เขาสิลูก ตัวเล็ก ให้พี่เขากินด้วยลูก มีตัวหนึ่งที่ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆนี่ค่ะ ให้พี่เขากินด้วยลูกคนเก่ง กินหมดเกลี้ยงกระบะเลยค่ะดู <laughs> ให้เพื่อนก็กินด้วย <laughs> ดื้อนะตัวเล็กอะดู ชอบหวงอาหารแต่ว่ากินไม่เยอะหรอกค่ะ ตามภาษาเด็ก เอาให้พี่เขากินด้วยลูก <laughs> น่ารักค่ะน้องแมว ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ กินหัวอาหารอยู่หลังบ้านคำพันธุ์นี่ค่ะ รอครูฤทธิ์ค่ะ ครูฤทธิ์อยู่หลังบ้าน คำพันธุ์ก็ให้หัวอาหารน้องแมว กินให้หมดเลยลูกแล้วก็ไปนอนหนาวค่ะ หนาวมากเลยค่ะ เราจะไปนอนกันแล้ว พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ